มันงามจริงๆเลยนะสีขาวทั้งคันเลยขาวล้วนเลยนะ โอ้งาม จัดว่าสุดอะคันเนี้ย โอเคขอบคุณครับ
ก็สามศูนย์
สามหกศูนย์
แซดครับ
เอ็น แซด อ่า
ใส่สปอยเลอร์หน้ามา
อันนี้ทำที่ไหนพี่ตี๋
รุ่งซับครับ
รุ่งทรัพย์นะครับ
โอ้รุ่งซับ
โอ้
ที่บางพีน้อยครับโอ้คุณไนท์ครับ
แม่ โอ้คุณไนท์เนาะช่างไนท์นะ
ครับอันนี้ก็อันนี้ใส่มาห้านิ้วอะถ้าใส่เจ็ดเจ็ดนิ้วมันจะนั่น
ก็ ห้านิ้ว มันจะต่ำเนาะ
ลำบาก
โอ้อันนี้ชุบโครเมียมด้วยนะครับเนี่ย
อ่าตอนนี้กำลังเป็นเทรนใหม่
อ่าเทรนใหม่เทรนใหม่โอ้กระจังหน้าไม่ได้ทำนะครับเป็นเดิมๆจากจากนอกอันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงช่วงบ่ายจะติดสติ๊กเกอร์
แต่ชุบ อ๋อสติกเกอร์นะครับอ่านี่อ่า
เตรียม เตรียมสติ๊กเกอร์ครับ ไม่มีอะไรก็
อ่ามา
นี่ก็
โอ้เป็นรุ่นโมเดลสองพันยี่สิบสองด้วย
ก็ไม้ก็ทำมาให้แบบแบบเรียบ อันนี้เป็นเหล็ก
เป็นเหล็กเนาะเป็นเหล็ก
ล้ออะไรก็ใส่เอาโก้มาเอาโก้แท้แล้ว
โอ้ใส่โคด้วยนี่วะนี่โอ้โคแท้นี่วะนี่
ครับผม ก็มีเดี๋ยวทำแท่นเครื่องเจนไว้
แสดงว่า แสดงว่าเจ้าของมีตังค์พอสมควรแล้วฮะนี่เพราะว่าใส่ใส่แท้ด้วยนะครับ
เสียมาหน้านี่เขาชอบจริงๆเขาแต่ง
สุดยอดนะเสียมานะนะครับ
ครับเดี๋ยวครับตอนนี้เครื่องเจนกำลังมาแรงยังไม่ใส่
โอ
ทำแท่น้มาแล้ว
ทำแท่นนะครับ
ก็จะเน้น
อันนี้ขาวหมดเลยเนาะ
ครับนี่มันก็แม็กครับเอาโก้แท้
ว้าวแท้เลยนี่ครับนี่
น็อตตัวนี้ก็จะมีสลิปเข้าไปข้างในเพราะนี่มันรูสามสอง
รูสามสองอ๋อนี่ครับ
ต้องรีปอกเข้าไป
ไปใช้ แอล อี ดี คันนี้ อ๋อรถเนี่ยจะหมุนได้เนาะถ้ารถส่งลมจะหมุนไม่ได้
ก็ ระบบล็อกเบรกก็จะล็อกชุดนี้กับชุดหน้า
อ๋อครับอันนี้ก็เป็นล็อก
หม้อลมสองชั้น
อ๋อ อ่ะ
ข้างหลังเป็นหม้อลมชั้นเดียว
ครับนี่ครับไฟท้าย แอล อี ดี เนี่ยท่านผู้ชม
ข้างหลังเป็นหม้อลมชั้นเดียวก็ ล็อกไม่ได้ไง
อ๋อมาลมชั้นเดียว
ชั้นเดียวแต่ถ้าเป็นตอนนี้มันล็อกล็อกล็อกคานหน้ากับ คานท้ายเฟืองท้าย
อ๋อครับผม
เพราะเป็นสองชั้น
ครับช่วงล่างก็เป็นแหนบเผาเดียวนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะส่งมอบแล้วเดี๋ยวก็เก็บล้างเก็บอะไร
เดี๋ยวจะมาถ่ายอีกทีมันสองรอบนะครับอันนี้ก็ถ่ายเป็นตัวขาวๆก่อนนะครับ โหนี่ สุดยอดเลยเจ้าของเนี่ย
ถ่ายรอบรถได้เลยครับ
ครับผม ถังสามร้อยห้าสิบถังเดียวครับผม ถ้าเป็นสี่ร้อยสิบมัน มันอ่ามันสองถังนะครับ โอ้ย คันนี้มาเต็มนะพี่ตีนะ มีปอกแป๊ก
เนี่ย ตัดบนตัดล่าง ข้างบนก็มี
ข้างบนก็มีนะครับ
ข้างบนก็มี
อันนี้ก็ลิ้นชักเก็บของนะครับ
ก็เป็นหัวยี่สิบ
อ่าอันนี้เอาอันนี้อันนี้ให้พี่ตีเป็นเดินแบบเพราะทุกทีผมจะไม่มีใครนี่ไงผมจะเปิดเองเนาะอันนี้ให้พี่ตีดู
ที่นอนใหญ่ ช่องเก็บของก็ใหญ่ๆ
อันนี้ของ ซี พี ยี่สิบ เอ็น นะครับใหญ่มากนะ
สองเมตร
อ๋อมีมีกรวยตั้งด้วยป้ายตั้งนะครับของสแกนเนีย
มีสามเหลี่ยม
อ่าสามเหลี่ยม
ที่นอนก็จะกว้าง
อ่ากว่ากว่าสิบเจ็ดเอ็น
ก็แล้วแต่ใครชอบเนาะ
อ่าใครชอบ
ถ้าเมตรเจ็ดสิบก็แคบไปหน่อย
อ่าจัดไป
แต่เสียมานะที่เขาชอบที่นอนใหญ่ๆเดินทางไกลไง
อ่า เห็นไหมครับปิดง่ายสะดวกสบายนะครับ โอ้นี่ขาวล้วนๆนี่สวยมากๆนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะจำไม่ได้แล้ว อีกสักครู่
อีกสักครู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแปลงร่างละ
อีกสักครู่ก็จะจำไม่ได้แล้ว ไอตัวเนี้ยทำมาไว้สำหรับให้เหยียบ น่าจะแข็งแรง
เออนี่แหละให้พี่ตี๋ทำ
เนี่ยผมหนักร้อยโลเลยแค่ยืนแค่กระจกสบาย
นำเสนอเลยนะครับ ครับ
เหยียบได้อะไรได้แข็งแรง
ครับผม โหเราน้ำหนักเยอะเนี่ย
เวลาเรายกหัว ฝรั่งเขาทำ safety ไว้คือว่าอุปกรณ์ที่สำหรับยกหัว
ครับ
จะอยู่หน้ารถ
อ่าครับพี่ตี๋เปิดให้ดูหน่อยครับ
จะอยู่หน้ารถ เวลา ทุกคนยกหัวก็ต้องมาเปิดตรงนี้
นี่นะครับ
เพื่อที่จะเอาอุปกรณ์ ในการยกหัว
ครับมีสองฝั่งนะพี่ตี๋
สองชิ้น
อ๋อสองชิ้นนะครับ
เพราะฝรั่งเขาทำมา safety ไม่ใช้มอเตอร์ยกหัว
อ๋อ ครับเพราะ safety
ใช้โยกเหมือนแม่แรง
ใช่ใช่
อันนี้
เราก็สั่งเป็นไฟฟ้าก็ได้นะครับแต่ว่า
แต่มัน
เมืองไทยสำหรับ
เวลา
เรามองว่าเป็นเป็น manual ดีกว่าเพราะความปลอดภัย
เวลาไฟหมดเงี้ย
ครับ
คุณก็ไม่สามารถจะยกหัวได้
ครับผม
ของเรามันยกง่ายอยู่แล้วโยกหน่อยแล้วก็ขึ้นแล้ว
คือปิดตัวนี้เนาะ
อ่ะตัวนี้ปิดตัวนี้ปิดลม
ปิดตัวนี้ ปิดลม
ก็ปิดก็เหมือนยกแม่แรงอะครับ
นี่นะปิดลม
เหมือนเราเหมือนเราขึ้นแม่แรงครับ ขึ้นแม่แรงเราต้องปิดลมใช่ไหม
ครับ
เราก็โยกตัวนี้
อ๋อยกตัวนี้
อ่ะ เวลาเราจะเอาลงเราก็คลายเหมือนคลายแม่แรงเอาลมออกแล้วก็โยกโยกลงอ่ะ
อ๋อ อ่า ลมออกปุ๊บโยกกลับ อ่า
ง่ายๆก่อน เวลาเราขึ้นไปตรวจเราก็ต้องดึงสาย สองเส้นนี้ออกมาวางไว้เวลายกหัว
อ๋อ ครับ นี่มีกันมีกันกันสายด้วยเนี่ย
อ่า
หัวใหญ่นี่สุดยอดเลยนะพี่ตี๋
ค่อนข้างแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงครับ อันนี้ชุดนี้ก็น่าจะหลายตังค์อยู่เนี่ย
<laughs>
<laughs>
แต่โอ้ลุงซับเขามาตรฐานอยู่ครับ
ครับผม
สแกนเนียทำกับลุงซับ
ครับผม
คุณจินคุณไนท์โดยตรง
ครับผม ไปพี่เดี๋ยวเราดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อน ครับเก็บอ่าดึงเข้าหาตัวชึบอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าเวลาเราขึ้นไป เสียบสายลมเราก็
ใช่บันไดก็มีมีขึ้นเลย อ๋อตัดเขาเขาจะตัดสีเนาะอ๋อมีผ้าม่านด้วยคันนี้ เอาไปเดี๋ยวขึ้นภายในกัน
ที่นอนจะใหญ่
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่
ที่นอนจะใหญ่ แดดร้อนเราก็ ต้องการความสว่าง ที่นอนจะใหญ่
นี่นะครับซี พี ยี่สิบ เอ็น นะครับ อู้แอร์สุดยอด
พูดง่ายๆก็คือ อ้าวหัวฟู หัวฟูมาดูรถ
<laughs> อ๋อเจ้าของรถเหรอครับ
ถ้าเขาบอกว่าหัวยี่สิบคืออะไรจากกระจกหน้าถึงกระจกนี้
อ่า
สองเมตร
สองเมตร
ก็คือแคปยี่สิบ
โหดูนี่พี่ตี๋ยืนสบายนะครับอันนี้เอาตัวอย่างให้เห็นเลย
ถ้าสิบเจ็ด เจ็ดก็ นี่มา ถ้าสิบเจ็ดก็คือที่ออนกันหน่อยแล้วเนาะ
ครับ
นี่เรามีช่องเก็บของ
โหนี่ท่านผู้ชมดูนะ
อันนี้ก็เก็บเอกสารอะไรได้เสื้อผ้าเพราะฝั่งนี้เราก็ใหญ่อยู่แล้ว
ใหญ่ครับใหญ่ที่เปิดมาตะกี้นี้
ฝั่งนี้ก็ใหญ่ แต่ฝรั่งเขาไม่ทำที่เปิดฝั่งนู้นมาให้เพราะว่าบ้านเราไม่เหมาะ
ครับ
มันเกิดอุบัติเหตุเวลาเปิด
ครับผม
รถจอดอ่ะ
ครับ
เขาก็เลยปิดปิดไปเลย ให้เป็นมาตรฐานเดียว
อันนี้ผมก็ยืนได้นะครับเพราะหัวมันเป็นหัวเอ็น
ได้ให้เป็นมาตรฐานเดียว อันนี้ก็เป็นที่เก็บแม่แรง
ที่เก็บแม่แรงด้วยที่เก็บช่องยกโยกอะไรต่าง
แม่แรง พม่าจะมีฝั่งโน้นอีกผืนนึงก็จะปิดพอดี
ๆว้าว อ๋อนี่เขาล็อกกันเลยเนาะอันนี้ก็เป็นผ้าม่านกลางม่านลูดกลางนะครับ
มีให้สองชุด สลูปก็เหมือนเดิมสลูปเราก็ จอดตากแดดแล้วก็ปิด
เนี่ยมันให้ความสะดวกสบายในหัวเก๋งเลยครับ
เวลานอนกลางคืนก็ เปิดตะข่ายกันยุง
ไอ้ยะ
มีอุปกรณ์ครบแล้วก็ปิด นี่ก็เก็บของให้หมด แต่ก็ทำรูไว้ให้แต่ว่าไม่ได้ใส่หรอก
ใช่อ๋ออุปกรณ์เดี๋ยวนี้หมดเลยเนาะ
เอาที่ที่กล่องไฟ
ชุดกองไฟแล้วก็ข้างในก็มีอุ้ยมีพื้นเป็นเป็นมียาง
มียางรอง
ลูกรองด้วยครับ
นิ่ม ช่วงนี้ก็ส่งทุกวัน
ไม่เอ
ขายดี
อืม
ขายดีช่วงนี้
ไม่ไม่พอส่งนะช่วงนี้ สแกนเนียช่วงนี้ก็
ไอ้หัวฟูมา จอเจ็ดนิ้ว
ครับหน้าจอเจ็ดนิ้วเป็นรถแหนบนะครับก็ได้เห็นนะรุ่นปีสองพันยี่สิบสองนะครับ
safety นี่เราก็มีข้างบนก็มีข้างล่างก็มี
ครับได้เห็นแล้วข้างล่างก็
เวลาเรายกล้อแล้วมันมีกึ่งกลางเราก็เก็บ
เก็บไว้ที่เดิมนะครับเพื่อให้ไฟมันจะทำงาน
สวิตช์
ส่วนนี้เป็นระบบแอร์ต่างๆอ๋อมีฮีเตอร์แอร์เย็นนะครับแล้วก็
แอร์
ยู เอส บี นะครับ
ตอนนี้ก็บอกฝรั่งไว้แล้วขอเป็นมาตรฐานเดียวได้ไหม เบรกเบรกมือไฟฟ้า
อ่า <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยครับรอนิดหน่อยครับว่าเดี๋ยวฝรั่งเขาจะเปลี่ยนให้
เพราะว่าถ้าเป็นเบรกมือธรรมดาเราก็มีฮิวโฮให้
ครับนี่มียูโฮนะครับท่านผู้ชม
อ่า
มี พี ที โอ้ยรถคันนี้มี พี ที โอ ด้วยเหรอ
มีครบหมด
ไอ้ยามี
เหมือนกันเริ่มเลยแค่ตรงชัดสุด
traction control differential locks นะครับ ลูกเล่นหน้าปัดเนี่ย
เราก่อนออกรถเราก็เช็คได้ครับว่าแบตเตอรี่เราเท่าไหร่ตอนนี้ ลมเราเท่าไหร่ตอนนี้
เราก็สามารถเช็คดูน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆได้นะครับ
ฮะ แล้วตอนนี้ผมย้ายขึ้นมาข้างบนหมดแล้ว
อ๋อเมนูเนาะ
ย้ายขึ้นมาที่หลักๆก็คือน้ำมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
แรงดันน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวสักพักหนึ่งข้างบนนี้ก็จะขึ้นมานี่ฮะ
ครับ
แบตเตอรี่ ค่าแรงดันตอนนี้เท่าไหร่ แล้วก็ลมครับ
ครับ
ถังหน้าถังหลัง
พี่ตีในพาด
เรา
ู
เราสามารถ
ไอ
ดึงขึ้นมาอยู่ในนี้ได้ฮะ
อ่าหน้าจอทั้งหมดเลย
เราฮะหน้าจอทั้งหมดเลยที่เราจำเป็นนะขึ้นเขาลงเขา
แสดงว่าหน้าจอทั้งหมดในเมนูทั้งหมดอยู่หน้าจอหมด
เราเราเราเลือกได้
อ่าครับ
เราเลือกขึ้นมาได้ไม่ต้องกดดูอย่างนี้ เราเลือกขึ้นมาเลย
ครับอ่าเดี๋ยวให้พี่ตีเล่นให้ให้หมดเลยครับนั่นอ่า
เนี่ยอันนี้แรงดัน
แรงดันน้ำมัน
สองจุดแปด บาร์
อ่าน้ำมัน
ฮะตอนนี้น้ำมันเหลือ
เครื่อง
สิบสองเปอร์เซ็นต์
สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ
วิ่งได้แปดสิบกิโลเมตร
ครับเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ
ฮะอะไรฮะ มีแบตเตอรี่ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องอะไรมากก็ดูที่หน้าหลักได้เลย
ครับ
เพราะเราสามารถดึงขึ้นมาไว้มุมใดมุมหนึ่งได้ A B C D
ดีอ่าครับนี่ครับหน้าปัดเจ็ดนิ้ว
อ่าอ่า
พี่ตีเปิดดูในนั้นไอ้ดูในน้ำมันเครื่องผมหน่อยครับ พอดีมีคนถามมานี่นะครับกี่เปอร์เซ็นต์เลยดูครับทุกท่านดูนะฮะ
แต่พอเราเร่งเครื่อง มันก็ขึ้นตาม
โอ้
รอบ
อันนี้พี่ตีเร่งเครื่องเหรอ
ครับเร่งขึ้นมาหกร้อยรอบ
อ๋อก็ตามรอบเราเนาะ
ใช่ครับแสดงว่าปกติ
อ๋อ ปกตินะครับ
นะ แสดงว่าปกติ
เพราะว่าเสียงแอร์มันดังนะอ่า
เพราะว่า มันจะปกติ
แล้วแล้วคันนี้ก็เป็นคันเกียร์แบบเบรกไอเสียก็คือว่าเป็นมีแค่สามระดับ
ครับ ครับ สองจะเบรกนะพูดง่ายภาษา
อ่า
ชาวบ้านก็จะเบรก
อืม
แต่เราเปิด auto ได้เหมือนเหมือนเดิม
ครับ
auto เราเปิดได้ เหมือนเดิม
แหม เครื่องเสียงก็เป็นโซนี่เนาะ
อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้
อ๋อ
โดยที่เรากด ไปที่ บลูทูธใช่ป่ะครับ
ครับ
แล้วเราก็กด ไปหา บลูทูธอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็กดสองที ให้เป็นเลขหนึ่งปุ๊บเราบิดเป็นเลขสอง แล้วก็กดตรงกลางตอนนี้ก็เชื่อมต่อได้เลยเราก็เชื่อมต่อได้เลยครับ
จัดไป
เชื่อมต่อบลูทูธได้เลย
อืม โหนี่คือภายในของตัวปีสองพันยี่สิบสองนะครับ นั่นๆเซลล์เซลล์อยู่นั่น
เดี๋ยวคุณหมอคุณหมอขายดีช่วงนี้
อ่า ครับ
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งนะเชียร์เขาเลย
พูดจาดีลูกค้าบอกว่าพูดจาดีมากแล้วก็หลังการขายนี่ก็ดีมาก
อ่า
สามวันนี้ส่งของคุณมนอย่างเดียวเลย
<laughs> แซวแซว
ทำไม่ทัน เนี่ยสองคันนี้นะครับขอโทษนะครับ
ครับ
เพิ่งแจ้งมาลูกค้าซื้อสดนะครับ
ไอ้ยา
รีบล้างกันเมื่อคืนนี้
ไม่ทันเลยนะ
เดี๋ยวทำคอนเทนต์สนุกสนุกกัน
ครับผม
กับคุณพล
ครับ
ยังไงก็
ครับวันนี้ก็มีเท่านี้เนาะสำหรับ
จะ ยังไงก็ฝากกด กระดิ่งกิ้งกิ้งให้
เออ
Jatupon Thongsuk เลยนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับพี่ตี
สีสแกนเนีย
ครับผมติดสแกนนีการันตีครับเพราะ
การันตี
การันตีครับ
ดูแลลูกค้าทุกคนครับผมทุกคัน
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ตี
จ้ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับวันนี้